Grid กับ Rebalance เหมือนหรือต่างกันยังไงในมุมมองของผมแล้วกันเนาะก็คำถามจากทางบ้านนะครับคำถามในกลุ่มนั่นแหละถามกันเข้ามาว่าเฮ้ยอยากให้อธิบายเรื่องของ Grid กับ Rebalance หน่อยเห็นช่วงนี้ไม่คุยเรื่องของ Rebalance เลยคุยเรื่อง Grid นะครับทำไมยังไงแบบไหนแล้วเขาจะเลือกใช้อะไรดีนะครับก็ตอบไปแล้วบ้างในกลุ่มแล้วก็ให้การบ้านไปลองทำแล้ววันนี้ก็เลยมาเฉลยการบ้านว่าโอเคผมมองยังไงมีมุมมองแบบไหนแล้วก็วิธีการใช้มันแตกต่างกันยังไงบ้างมาเล่าให้ฟังนะครับตัวผมเองนะต้องใช้คำนี้นะผมมองว่าทั้ง2อย่างเนี่ยไม่ว่าจะ Grid หรือ Rebalance เนี่ยมันมีความเหมือนกันอยู่ที่หัวใจของมันครับหัวใจของมันก็คือเรื่องของ position sizing นะครับหรือเรียกว่าการทำ money management ก็แล้วกันทั้ง2อย่างเนี่ยมันเป็นหลักของการบริหารจัดการทรัพยากรเหมือนกันซึ่งผมก็ใช้มันในลักษณะของการบริหารทรัพยากรเป็นหลักผมไม่ได้ใช้มันในเชิงของวิชาการหรือวิธีการซึ่งทำให้ส่วนที่มันแตกต่างกันเนี่ยก็คือวิธีการต่างหากที่แตกต่างกันแต่หัวใจของมันเหมือนกันมันต่างกันที่วิธีการและจุดเด่นเหมาะกับใครแบบไหนก็ต้องบอกว่าความเหมาะเนี่ยมันขึ้นอยู่กับความชอบว่าเราชอบแบบไหนขึ้นอยู่กับสินค้านะครับว่าเราเอาไปเทรดสินค้าแบบไหนข้อจำกัดต่างๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นข้อจำกัดทั้งเรื่องของโบรกเกอร์เงินทุนหรือข้อจำกัดต่างๆมันทำให้การเลือกใช้มันแตกต่างกันสุดท้ายคือเรื่องของเป้าหมายคือด้วยความที่วิธีการเนี่ยมันต่างกันมันจึงเหมาะกับเป้าหมายที่แตกต่างกันด้วยวิธีการที่มันต่างกันมันทำให้ผลลัพธ์เนี่ยที่ออกมาเนี่ยต่างกันเล็กน้อยในนิดเดียวเท่านั้นเองมันก็ขึ้นอยู่กับเป้าหมายของเราด้วยว่าเป้าหมายมันคืออะไรทีนี้ผมอาจจะไม่ได้อธิบายนะว่า Grid Trading กับ Rebalance เนี่ยมันคืออะไรมันทำแบบไหนนะลองแวะเข้าไปดูในช่องYouTube ของผมก็ได้นะครับจะได้รู้ว่ามันคืออะไรแบบไหนเดี๋ยววันนี้ผมมาอธิบายแค่ว่ามันต่างกันยังไงในมุมมองผมแล้วกันเนาะผมขอขึ้นแบบโน้ตตัวโตๆเลยนะครับว่าวันนี้เราคุยเรื่องของ Grid เรื่องของ Rebalance ในลักษณะของการที่เอามันมาเป็นระบบเทรดเอามันมาเป็นเรื่องของการทำ Money Management แบบคร่าวๆง่ายๆในฐานะของ Basic ผมเข้าใจนะครับว่าหลายคนที่มาฟังเนี่ยก็รู้เรื่อง Grid และ Rebalance อยู่แล้วและเข้าใจว่ามันไปลึกกว่านั้นเยอะแล้วนะครับมันไปลึกกว่านั้นเยอะแล้วทั้งเรื่องของ Grid และ Rebalance มันไปได้ไกลกว่านั้นเยอะๆมันมีความหมายที่ลึกซึ้งกว่าที่ผมพูดวันนี้เยอะแต่วันนี้เราพูดแค่เพียงแบบผมพูดแค่เอาผิวของมันมาพูดโอเคนะทำความเข้าใจตรงกันก่อนนะโอเคทีนี้ไปต่อกันผมสมมุติอย่างนี้ครับว่าถ้า2อย่างผมคิดว่ามันคือ การบริหารจัดการเงินทุนเหมือนกันเนี่ย สมมุติผมมีทุนอยู่ 1,000 หลักการของ Grid และ Rebalance เหมือนกัน คือตั้งคำถามว่าจะจัดการยังไงดีกับไอ้เงิน 1,000 บาทเนี่ย ให้สามารถเทรดได้ โดยไม่มีความเสี่ยงหรือมีความเสี่ยงน้อยที่สุดและเทรดได้บ่อยที่สุด ก็คือการแบ่งมันออกไปนะครับ เพื่อเทรดในระดับราคาต่างๆ เพื่อเทรดในเงื่อนไขต่างๆ คือการแบ่งมันออกไป คำถามคือแบ่งยังไงถูกต้องไหมครับ ซึ่งตรงเนี้ยจะแตกต่างกันแล้ว Grid เนี่ยเขาก็เลยเสนอแนวคิดว่าก็แบ่งตามระดับราคาตรงๆไปเลย สมมุติมีอยู่ 1,000 เราแบ่งสัก 10 โซนไหม แบ่งเป็น 10 ส่วนย่อยๆนะครับ ก็ใส่ตามระดับราคาไปเลย สมมุติว่าเนี่ยเราสนใจช่วงราคาของสินค้านะครับ ในช่วงของราคา 25-16 เหรียญ ก็แบ่งไปเลยดิ ทีละร้อย ร้อย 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 จนครบ 1,000 นี่คือหลักการแบ่งของเขา ส่วนฝั่งของวิธีการ Rebalance เนี่ย เขาก็มีมุมมองอีกมุมหนึ่งว่า เอ้ย เราก็แบ่งเป็นส่วนที่เป็น asset ไปเลย แล้วก็แบ่งส่วนที่เป็นเงินสดค้างเอาไว้ก่อนเลย คือเรามองเป็นเงินเป็นก้อน 2 ก้อนดีกว่า มันอาจจะทำให้เรา manage ง่ายกว่า แล้วก็มองเป็น 2 ก้อน 2 ส่วน เราแบ่งแบบนี้ แล้วค่อยๆทยอยแบ่งตามสัดส่วนไป เห็นไหมครับว่าวิธีการมันแตกต่างกันแล้ว แต่หัวใจก็ยังคือการ management เงินเหมือนกัน ขั้นต่อมาเวลาเราเทรด grid เนี่ย เราก็จะไปเรียนรู้เรื่องของการรวบโซนถูกต้องไหม รวบโซนเนาะ สมมุติว่าเรามาเริ่มสตาร์ทที่ราคา 20 เหรียญตรงนี้ สิ่งที่คนเทรด grid จะทำนะครับ คนที่เรียนเทรด grid มาแล้วจะทำก็คือสิ่งที่เรียกว่าการรวบโซน ก็คือซื้อรวบตรงนี้เลยนะครับ ด้วยกระสุนด้านบนทั้งหมด เพราะไม่มีความจำเป็นที่จะต้องรอให้มันขึ้นก่อนค่อยซื้อ ในเมื่อมันได้ถูกกว่า ก็ซื้อไปเลยสิ ดังนั้นรวบโซนตรงนี้เขาก็จะกดอะไรครับ buy 500 เหรียญนะฮะ 100 100 100 100 100 100 เกินประมาณ 1 2 3 4 5 6 เกินนะครับ คำนวณเลขผิดนะครับ จริงๆต้องขยับขึ้นไป อ่ะ เอาเป็นว่าเข้าใจตรงกันแล้วกันเนาะ ว่าเรารวบโซน สมมติว่ารวบได้ 5 โซนนะครับ ก็ซื้อไป 500 เหรียญ แล้วอีก 500 เหรียญ ก็เป็นเงินสดสำรองอยู่ ถูกต้องไหม คำว่าซื้อไปก็หมายความว่าเราเปลี่ยนเงินสดเป็น asset ไป 500 เหรียญ แล้วลงมานะครับ ก็ยังมีเงินสดสำรองอีก 500 เหรียญ ซึ่งจะแบ่งตามระดับราคา 100 100 100 ซึ่งมันก็จะไปเหมือนกับ Rebalance เพราะ Rebalance สมมติเราเริ่มต้นจุดนี้เหมือนกันเลยที่ราคา 20 เราสตาร์ทพร้อมกันนะครับ Rebalance basic พื้นฐานเขาก็จะแบ่งทุนเป็น 50-50 ถูกต้องไหม ก็ซื้อ asset ครึ่งหนึ่ง เหลือเงินสดครึ่งหนึ่ง เห็นไหมครับว่าไม่ว่าจะแบ่งยังไง สุดท้ายก็มี เหมือนกัน นะครับ สุดท้ายก็เหมือนกันก็คือแบ่งตามระดับราคาแบบนี้ เนาะนี่คือหัวใจของการแบ่งของมัน นะครับทีนี้ต่อมาแล้วเฮ้ยเราจะใช้ยังไงไอ้เงินที่เราสำรองเอาไว้เนี่ยเราจะใช้ยังไง แนวทางของ grid อย่างที่บอกครับเขา ใส่เงื่อนไขไปตามระดับราคาเลยถ้าระดับราคานี้เขาจะซื้อเพิ่ม100ถ้าระดับราคานี้จะซื้อเพิ่ม100ระดับราคานี้ซื้อเพิ่ม100ผมยกตัวอย่างว่าราคารูดลงมานะครับเรามารอรวบโซนด้านล่างอีกทีหนึ่งสิ่งที่เขาจะทำก็คืออ๋อเขาก็จะรู้ทันทีว่าณจุดนี้ถ้าเขาต้องการซื้อเพิ่มเขาสามารถซื้อเพิ่มได้เท่าไหร่คำตอบก็คือ1 2 3 4เขาสามารถซื้อเพิ่มได้400หรือไม่เกิน400นะเราเรียกว่าการรวบโซนก็จะมีคำถามว่า ลงมาถึงเท่านี้ซื้อเพิ่มได้เท่าไหร่ก็จะเป็นในหมวดของการ management เงินเหมือนเดิม ในทางกลับกันถ้าเป็น rebalance นะครับแบบ fixed value เนาะแบบ fixed value นะครับวิธีการของเขาก็จะแตกต่างกันออกไปก็คือเขาจะมองเป็น เปอร์เซ็นต์ ว่าเฮ้ย ราคาจาก20ลงมา16เนี่ย มันลงมากี่เปอร์เซ็นต์ คำตอบก็คือลงมาประมาณ 20% ลงมา 20% ทำให้มูลค่าของ asset ของเขาเนี่ยจาก500เหรียญเนี่ยลงมา 20% เหลือเท่าไหร่เหลือ400ครับ หลักคิดของ Rebalance Fixed Value นะครับ คือ จะซื้อเพิ่มได้เท่าไหร่ก็ซื้อเพิ่มได้เท่าไหร่ก็ได้ให้400ไม่เกิน500ให้กลับไป balance ที่เท่าเดิมก็คือ500เท่าเดิมนึกออกไหมก็แปลว่าเขาสามารถซื้อได้100 100เดียว ก็จะเห็นว่านะครับ มันคือเรื่องของการ management เงินเหมือนกันมันต่างกันแค่วิธีการ ทีนี้ก็จะมีอีกหลายๆส่วนหลายๆอย่างที่แตกต่างกันออกไปนะครับยกตัวอย่างเช่น ข้อจำกัดและ นะครับมาคุยถึงเรื่องข้อจำกัดที่เราจะเจอกันเป็นอย่างแรกนะครับก็คือเรื่องของขนาดการเทรด หรือ sizing ของการเทรดที่เป็นข้อจำกัดนะครับใน CFD เนี่ยในโลกของ CFD เนี่ยขนาดการเทรดมันเป็น ต่อล็อตใช่ไหม1ล็อต 0.01 ล็อตซึ่งเราก็ต้องไปคำนวณว่าไอ้1ล็อตเนี่ย มันมีขนาดที่กี่เหรียญ ซึ่งมันเป็นข้อจำกัดที่ค่อนข้างใหญ่มากๆอยู่เหมือนกันยกตัวอย่างเช่นถ้าคุณเทรด ทองคำในบัญชีเซนนะ 0.01 เหรียญนี่ก็คือ30เหรียญแล้วนะดังนั้นขั้นต่ำในการเทรดมันก็คือ30เหรียญ นะครับและใน CFD เนี่ยก็ยังจำกัดว่าเขาไม่สามารถเทรดตามอันนี้ได้เขาต้องเทรดตาม lot size เท่านั้นมันก็เลยทำให้ตัวแปรฝั่งนี้มันคำนวณยากพอตัวแปรฝั่งนี้มันคำนวณยากก็เลยจะกลายเป็น grid ที่เขา ระบุเป็น ล็อตแทน ประมาณนี้อันนี้เรื่องของข้อจำกัดเช่นเดียวกับในตลาดหุ้น ก็จำกัดอยู่ที่เป็นแชร์ ก็จะทำให้คำนวณฝั่งนี้ยากเหมือนกันในกรณีที่พอร์ตเราเล็กนะ แต่โลกคริปโตเนี่ยมันซื้อขายเป็น unit ซึ่งมันเล็กมากๆ มันสามารถคำนวณตรงนี้ตัว value ได้อย่างชัดเจนเลย นะครับ มันสามารถซื้อขายตามตรงนี้ได้ เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันแบบซื้อแบบ 0.000001 อะไรอย่างเงี้ยได้นะครับ ตัว exchange ของคริปโตส่วนใหญ่จะอนุญาต ดังนั้นข้อจำกัดตรงนี้มันก็เลยอยู่ที่ มันก็เลยนำไปสู่วิธีการเลือกวิธีการด้วย ถ้าพอร์ตเราไม่ได้ใหญ่มากนะครับ พอร์ตเราเป็นขนาดเล็กแล้วเราต้องอยู่ในตลาด CFD เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเลือกเป็น grid เพราะว่ามันถูกจำกัดด้วยวิธีการตั้ง lot size แต่ถ้าเงินเราพอร์ตใหญ่มากๆมากๆแล้วเนี่ย lot size จะไม่มีผลแล้ว เพราะเราสามารถ control ที่ตัวของ value ได้เลยโดยตรง เห็นไหมครับ ข้อจำกัดก็จะส่งผลในการเลือก นิสัยของ asset ก็เหมือนกันก็จะส่งผลในการเลือกนะครับ ถ้าเราไปดู grid เนี่ย grid เนี่ยจะมีเรื่องของการแนวคิดการจำกัดกรอบ ของราคาและ fix ราคาที่ pricing ไปเลยโดยตรง แต่ตัวของ Rebalance เนี่ยจะไม่มีแนวคิดในเรื่องของการจำกัดกรอบ ดังนั้นมันก็จะเหมาะกับสินค้าคนละแบบ คุณต้องแยกให้ออกว่าสินค้ามันเป็นเทรนด์หรือสินค้าเป็น sideway มันก็จะมีความ เหมาะสมที่แตกต่างกัน เป้าหมายในการเทรดนะครับ เป็นตัวเลือกที่แตกต่างกันอีกเหมือนกัน คุณจะทำ กลยุทธ์หรือ management เนี่ย ตัวของเงินคุณเนี่ยเพื่ออะไร เพื่อรักษามูลค่าของ asset ไหม ถ้าเพื่อรักษามูลค่าของ asset ก็จะเลือกใช้วิธีการแบบหนึ่ง ถ้าใช้ในการลดความเสี่ยงก็จะใช้วิธีการอีกแบบหนึ่ง ถ้าใช้เพื่อในการสร้างกระแสเงินสด มันก็จะเหมาะกับวิธีการอีกแบบหนึ่ง ถ้าอย่างเนี้ยคุณก็จะสังเกตได้แล้วว่า ให้ทายเลยว่า อะไรเหมาะกับเป้าหมายการเทรดแบบไหน ข้อดีของการที่เราไม่ได้ fix ตัวของ price อะครับ อย่างของ Rebalance เราไม่ได้ fix ตัวของ price เนาะ สัดส่วนตอนที่เราสามารถปรับตอนขึ้นกับตอนลงเนี่ย มันแทบจะใช้คำนะว่าแทบจะเป็น infinity คือมันยืดขยายออกไปได้เรื่อยๆนะครับ คือมันยืดขยายออกไปได้เรื่อยๆเรื่อยๆต่างกับ Grid Trading ที่ มันมีการจำกัดกรอบอย่างชัดเจน ถ้าขึ้นไปถึงจุดหนึ่งเราจะขายของจนหมดมือ ถ้าลงไปถึงจุดหนึ่งเราจะซื้อของจนเงินสดเราไม่เหลืออีกแล้ว อ่ะประมาณนี้รวมถึงกลยุทธ์การเทรดก็แตกต่างกันออกไปนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเอาไปใช้ในกลยุทธ์ไหนแบบไหน นี่คือในมุมมองของผมนะสำหรับเรื่องของ Grid Trading แล้วก็ Rebalancing แถมให้อีกนิดนึง ถ้าเราดูเรื่องของ Grid Trading แล้วก็ Rebalancing นะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็น Rebalancing เมื่อกี้เราคุยกันแล้วเนาะว่ามันคือเรื่องของการไม่จำกัดกรอบนะครับ ถ้าเราลองจำกัดกรอบของมันเนี่ย นะครับกำหนดกรอบตายตัวเนี่ย เอา Rebalance มากำหนดกรอบตายตัวนะ แล้วใช้กฎของ Rebalance นะ ก็จะ เหมือน grid เลยเป๊ะ แล้วถ้าเอา Grid Trading เนี่ย มาทำให้มันสามารถที่จะไม่จำกัดกรอบได้เนี่ย มันก็จะเหมือนกับหลักการทำ หลักการเทรดด้วยหลักการ Rebalance มันก็สามารถพลิกแพลงกลับไปกลับมาได้เพราะหัวใจจริงๆแล้วมันเหมือนกันมันแค่ต่างกันแค่วิธีการเฉยๆ นึกออกไหมซึ่งไอ้วิธีการเนี่ยมันก็มีแบบเยอะแยะมากมายแบบหลายอย่างเลย grid เป็น TA ได้ไหมเป็น Fix ได้ไหมเป็น Dynamic ได้ไหมเป็น Momentum เป็น Pyramid เป็นเปอร์เซ็นต์เป็น Delta เป็น Hedging คือได้เยอะมันพลิกแพลงได้เยอะ มากๆและในทางกลับกัน Rebalance เนี่ยก็พลิกแพลงกลับไปกลับมาเนี่ยวนไปวนมาอยู่ตรงเนี้ย สำหรับผมนะ ดังนั้นสรุปนะครับผมมองว่า ทั้ง Grid และ Rebalance เนี่ยมันมีความเหมือนกันในเรื่องของการที่มันเป็น Money Management แบบหนึ่งการที่มันเป็นหลักการในการบริหารจัดการ Position แบบหนึ่ง แต่มันต่างกันในส่วนของวิธีการที่แตกต่างกันนะครับเป้าหมายที่แตกต่างกันจุดประสงค์ที่แตกต่างกันก็เลือกใช้กันตามชอบตามสินค้าตามข้อจำกัดและตามเป้าหมายการลงทุนของคุณแต่ละคนเลยนะครับและทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยย้ำอีกทีว่าคือมันเป็นแค่เปลือกนะ <laughs> มันเป็นแค่เปลือกของระบบ พวกนี้ หัวใจหลักของมันย้ำเสมอว่าถ้าคุณเข้าใจถึงหัวใจหลักของมันคือ position sizing คือ money management คุณจะต่อยอดเรื่องของ grid trading และ rebalancing ได้อีกไกลมากๆเลย นะครับผมโอเคครับสำหรับสัปดาห์นี้ขอบคุณทุกคนเอาไว้ในที่นี้ด้วยครับ ถ้าคุณชอบเทคนิคการเทรดการลงทุนที่หาเรียนได้ยากแบบนี้และอยากสนับสนุนช่องของผมคุณสามารถทำได้ผ่านระบบ Membership นะครับสิทธิพิเศษของสมาชิกสามารถรับชมวิดีโอบันทึกการเทรดรายสัปดาห์ของผมและมีวิดีโอบันทึกงานสัมมนาต่างๆของผมเก็บไว้มากมายเลยสามารถเรียนรู้กลยุทธ์การเทรดทบทวนได้อย่างเต็มที่จุใจแน่นอนเพียง150 บาทเท่านั้นได้ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะครับต่างกันที่ราคาและความเท่เท่านั้นเองเนาะสุดท้ายผมขอขอบคุณสมาชิกทุกท่านอีกครั้งนะครับสำหรับการสนับสนุนและการให้กำลังใจที่ช่วยทำให้ผมสร้างคอนเทนต์ในแบบที่ผมชอบได้และขอบคุณทุกคนที่ติดตามเสมอมาครับขอบคุณครับ